สวัสดีค่ะ เพื่อนๆนะคะ มื้อนี้เฮาก็ออกมาย่างเล่นนะคะเนาะ ก็ถือโอกาสมาเก็บใบสะเดา ยอดสะเดาไปกินกับป่นปลานะคะ ไปกินกับข้าวแลง เว้าง่ายๆเนาะค่ะ มื้อนี้อากาศดีหลายหลายเนาะค่ะ ก็เลยย่างออกมานะคะ เฮาสิมาก็พอดีเฮามาเห็นเนาะค่ะ ต้นสะเดาฝรั่งนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษเขาสิเอิ้นว่า Ash tree นะคะ กำลังออกยอดงามพอดีเลยค่ะ สิสังเกตเบิ่งว่ากำลังสวยงามนะคะ แต่ว่าก็ยังบ่แก่ กำลังอ่อนๆออกมาค่ะ คืบนะคะ ก็ถือว่า ก็บ่ฮู้ว่ารสชาติสิแตกต่างกันกับไอ้ยอดที่มันแก่กว่านี้จั่งใดเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้จั่งใดก็แล้วแต่นะคะ มื้อนี้เฮาได้มาแล้ว มาเก็บแล้วนะคะ เฮาก็สิเก็บไปลองเบิ่งนะคะ ว่ารสชาติเขาสิเป็นจั่งใดแหน่ ระหว่างใบที่แก่กว่านี้นะคะ ออกเขียวแหน่กับใบอ่อนๆจั่งซี้นะคะ ว่าสิขมอันใดสิขมกว่ากันนะคะ เฮาสังเกตได้ว่าต้นไอ้สะเดาของฝรั่งนี่ก็คล้ายๆกันกับต้นสะเดาของไทยค่ะ ก็สิต้นใหญ่นะคะ ยอดกำลังแตกออกอย่างสวยงามนะคะ หน้านี้นะคะ หน้านี้ก็เป็นหน้าร้อนในช่วงเดือนพฤษภาคมพอดีนะคะ ช่วงนี้ก็คนไทยก็กำลังถือว่าเป็นผักป่าชนิดหนึ่งที่คนไทยกำลังฮิตกันในช่วงนี้นะคะ เอาไปลวกกิน หรือว่าเอาไปแกง เอาไปแกง บ่แน่ใจว่ามีคนเอาไปแกง เฮาบ่แน่ใจนะคะ อันนี้นะคะ แต่ว่าที่แน่นอนคือเฮามาเก็บมื้อนี้นะคะ เฮาสิเอาลองไปลวกกินกับป่นปลาเบิ่งเนาะค่ะ นะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นรสชาติจั่งใดนะคะ จากที่เฮาได้ยินมา เฮาสิอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็เท่านี้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ